หากคุณเป็นคนราศีพฤษภนะฮะนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีจะเกิดสุริยุปราคาบางส่วนในกลุ่มดาวราศีมีนนะฮะซึ่งเป็นจุดที่ สิบเอ็ด สำหรับคนทั่วไปมันคือภาพดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ แต่สำหรับ ชาวราศีพฤษภนี่คือช่วงเวลาที่ฟากฟ้ากำลังจะชี้ทางใหม่ เพราะสุริยุปราคาครั้งนี้เกิดในจุดที่ สิบเอ็ด ของคุณ เป็นเรือนแห่งลาภเป็นเรือนแห่งโชคลาภเป็นเรือนแห่งผลประโยชน์ เป็นเรือนแห่งมิตรแท้ เป็นเรือนแห่งความหวัง เพราะฉะนั้นสุริยุปราคาในจุดลาภะมันจะเป็นแสงและเงาแห่งความหวัง ตามคัมภีร์โบราณนะฮะ เรือนที่ สิบเอ็ดเนี่ยคือบ้านแห่งความหวังสูงสุดเป้าหมายความมั่งคั่ง และกลุ่มคนที่สนับสนุน เมื่อสุริยคราสหรือสุริยุปราคาเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้แสดงว่าความหวังของคุณกำลังจะถูกทดสอบ สิ่งที่คุณใฝ่ฝันอาจเริ่มไม่แน่ชัด มิตรภาพบางคนอาจจะกลายเป็นเพียงภาพลวงตา พระฤาษี โบราณนะฮะในตำราโบราณนะฮะกล่าวไว้ว่า เมื่อคาดเกิดในราศีในเรือนลาภะเนี่ยนะฮะให้ระวังสิ่งที่ดูเหมือนโชคดี แต่ที่แท้จริงเป็นบทเรียนที่สอนให้กลับมาอยู่กับความเป็นจริง อาจจะมีคนมาขัดลาภขัดผลประโยชน์คุณเกิดขึ้นได้ด้วย ผลกระทบต่อชีวิตในด้านต่างๆนะครับ ด้านรายได้และเป้าหมายรายได้จากงานเสริมหรือผลประโยชน์พิเศษอาจจะหยุดชะงัก หรือล่าช้านะคุณอาจจะตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้จะพาคุณไปถึงเป้าหมายหรือไม่ นี่คือช่วงเวลาที่ควรปรับเป้าหมายให้ไกล หรือให้ไกลจากสิ่งที่มันเป็นไปเชิงลบนะฮะต้องปรับเป้าหมายให้ใกล้กับหัวใจนะฮะมากขึ้นไม่ใช่แค่ไล่ตามตัวเลขนะฮะในช่วงนี้นะฮะ ด้านมิตรภาพและเครือข่ายมีโอกาสนะฮะได้เครือข่ายใหม่ได้ connection ใหม่ มิตรภาพบางคนอาจจะห่างเหินหรือเผยเจตนาที่แท้จริง ระวังผู้ที่แฝงตัวเป็นมิตรแต่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะฮะในขณะเดียวกันมิตรแท้อาจปรากฏขึ้นในยามที่คุณต้องการที่สุด สุริยุปราคาเป็นเสมือนเครื่องสแกนคนรอบตัวคุณนะฮะคนที่ไม่ดีมันจะปรากฏให้เห็นแล้วก็จะถูกดีดออกไปนะฮะคนดีๆมันอาจจะได้คบต่อนะฮะ พยายามรักษามิตรภาพความสัมพันธ์ให้ดีในช่วงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ได้ในอนาคตในด้านของจิตวิญญาณ การละวางสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นนะฮะสุริยุปราคาในราศีมีนมันคือการเปิดประตูแห่งความหลุดพ้นนะฮะเพราะมันเป็นภพวินาศของโลกนะฮะเรือนลาภะเนี่ยเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนานะฮะซึ่งมักจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะหลงทางนะฮะเมื่อเงาของพระจันทร์กบแสงของพระอาทิตย์นะฮะนั่นคือสัญญาณว่าถึงเวลาละวางเป้าหมายที่ไม่สะท้อน จิตวิญญาณของคุณ นะฮะ ในสุภาษิตในคัมภีร์โบราณนะฮะได้กล่าวไว้ว่าความปรารถนาอันไม่มีอันไม่สิ้นสุดเนี่ยคือเหวลึกที่กลืนกินปัญญานะฮะคาดครั้งนี้จะชวนให้คุณถามตัวเองว่าอะไรคือความสุขที่แท้ และฉันทำสิ่งนี้เพราะใจต้องการหรือเพราะสังคมต้องการ ฉะนั้นนะฮะราศีพฤษภเนี่ย ในจุดลาภเนี่ยนะฮะมันจะมีดาวอาทิตย์ อยู่ในจุดลาภ นะฮะเป็นดาว เจ้าเรือนพันธุนะฮะบางคนอาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ เสี่ยงหวยเนี่ยให้เสี่ยงเลขบ้านเลขรถเลขอายุย่างอายุเต็มตัวเองพศเกิดตัวเองหรือเป็นลักษณะของเอาเลข ท้ายอ่ะป้ายทะเบียนสับกันไปสับกันมาดูนะฮะอาจจะได้โชคจากสิ่งเหล่านี้อายุแม่ก็ได้นะฮะ ในช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแปลว่าญาติพี่น้องญาติบางคนอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจหรือญาติจะเจ็บป่วยหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วย ซึ่งสุริยุปราคาในครั้งนี้เนี่ยนะฮะตามหลักดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นช่วงคาดคือจังหวะที่พลังงานของโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เรียงตัวในแนวเดียวกันนะเกิดการรบกวนในสนามแม่เหล็กซึ่งสัมพันธ์กับจักระที่หกและเจ็ดของมนุษย์เป็นจุดแห่งสติและการตื่นรู้สำหรับราศีพฤษภที่มักยึดมั่นในรูปธรรมคาดนี้นะฮะคือคำเชิญชวนให้คุณเนี่ยเข้าสู่ความว่าง เพื่อฟังเสียงความเงียบของหัวใจ อาจจะทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายว่างเปล่าหรือหมดแรงในเรื่องที่เคยให้พลังกับคุณก็ได้แต่เบื้องหลังเนี่ยฮะความว่างนั้นคือแสงแห่งปัญญาที่จะรอ ส่องออกมาหลังเงามืดผ่านไป นะฮะวิธีการเสริมพลังในช่วงคาดนะครับตามคำสอนของฤาษีนารทะนะฮะการปฏิบัติตัวในช่วงคาดเนี่ยจะสะท้อนผลต่อชีวิตในระยะยาวโดยเฉพาะในเรื่องลาภะนะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับบุญเก่าและผลแห่งการกระทำสิ่งที่ควรทำในวันคาดคุณอาจจะสวดมนต์บูชาสุริยเทพด้วยบทโอม สุริยายะนะมะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือโอมระวิสุริยายะนะมะหรืออาทิตยะหฤทยะนะก็ได้อย่างน้อยสามจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบก็ได้ บริจาคสิ่งของที่สื่อถึงการให้แสงนะฮะเช่นเทียนตะเกียงหลอดไฟหรือบริจาคค่าไฟฟ้าให้โรงพยาบาลวัดหรือผู้ไร้ผู้ยากไร้นะ สามวันล่วงหน้านะฮะก็ได้นะหรือทำในวันนั้นก็ได้ถือศีลและ นั่งสมาธิเงียบๆนะฮะภาวนาเงียบๆโดยเฉพาะในช่วงเวลาก่อนและระหว่างการเกิดสุริยุปราคาเขียนเป้าหมายใหม่หลังคาดผ่านไปหมายถึงว่าในช่วงนี้ตั้งเป้าหมายชีวิตได้ดีเป็นช่วง reset ชีวิตได้ดี นะเมื่อคาดผ่านไปเนี่ยในเวลา สิบเจ็ดจุดสี่แปด ปั๊บคุณเขียนเป้าหมายใหม่ และเขียนอะไรบางอย่างที่ลบๆกับคุณที่มันฉุดชีวิตคุณที่คุณไม่ชอบในความเป็นตัวตนคุณเนี่ยเขียนลงในกระดาษแล้วก็เผา สิ่งที่ต้องการปล่อยวางออกไปให้มันมอดไปกับไฟ ฉะนั้นสุริยุปราคาในราศีมีนมัน <coughs> มันมีโอกาสปลดบล็อกดวงชะตานะฮะบางคนเกิดช่องทางรายได้ใหม่ หากผ่านพ้นคาดในจุดลาภะในครั้งนี้เมื่อคาดเกิดในเรือนลาภะมันเป็นสิ่งที่ เป็นของปลอมจะถูกเปิดเผยสิ่งแท้จริงจะเริ่มเผยตัวนี่คือช่วงที่ชาวราศีพฤษภนะฮะจะได้กรองเป้าหมายนะฮะกรองผู้คนนะฮะก็ได้นะฮะเป็นช่วงที่คัดเลือกสิ่งที่คุ้มค่าแก่พลังงานชีวิตของคุณได้จริงๆอาจจะมีบางสิ่งหรือบางคนหลุดออกไปจากชีวิตในช่วงนี้อย่าเสียใจเพราะสุริยุปราคาไม่ได้พลาดสิ่งใดมันเพียงแค่ทำให้คุณเห็นว่าอะไรไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรก ฉะนั้นบทสรุปเนี่ยเงาที่ช่วยให้เห็นแสงก็แล้วกันนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าดาวประจำตัวคุณก็อยู่จุดนั้นด้วยหลังจากผ่านเงามืดช่วงนี้ต้องระวังเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือเลือดตกยางออกทะเลาะวิวาทขับรถเฉี่ยวชน มีเรื่องให้เสียเงินเสียทรัพย์ได้บ้างหรือรายจ่ายเยอะ นะฮะในช่วงที่เงามืดตรงนี้เนี่ยนะฮะ ราศีพฤษภเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เงามืดธรรมดาเพราะมันเงาอยู่จุดลาภะแต่มันคือเงาที่จะชี้ไปสู่ความหวังที่แท้จริงของคุณนะฮะลองดูความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะฮะหลังจากเงามืดผ่านไปและจดมันออกมาแล้วก็โฟกัสเป้าหมายใหม่นะฮะความมั่งคั่งที่ไม่หลอกลวงและมิตรภาพที่มีรากจากหัวใจนะฮะไม่ใช่ผลประโยชน์มันจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านเงามัวเงามืดไปครั้งนี้ หากคุณใช้สติใช้เวลานี้นะฮะอย่างมีสตินะฮะตั้งคำถามใหม่กับเป้าหมายเดิมการกรองความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบตัวปล่อยวางภาระที่ไม่ใช่ของคุณนะที่คุณแบกไว้นะฮะหลังเงามืดผ่านไปแสงที่แท้จริงจะ ไม่อยู่ไกลนะฮะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ให้แสงสว่างในใจก็ฝากแชร์ให้คนราศีพฤษภหรือคนที่กำลังตั้งคำถามกับเป้าหมายชีวิตเผื่อว่าสุริยุปราคาครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของใครบางคนเช่นกันนะฮะฉะนั้นราศีพฤษภพิมพ์ ต้อนรับความเปลี่ยนแปลงต้อนรับโชคลาภใต้คลิปแล้วขอให้มันสะท้อนกลับสู่ท่านทันทีในโหราศาสตร์พระเวทเชื่อว่าการเสริมพลังของดวงดาวนี่สำคัญนะฮะสามารถทำได้ผ่านเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราโบราณ ผมมีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่ต้องสโลกกับดวงชะตาคุณมากแล้วก็ สร้างเพื่อปรับพลังงานราศีของคุณคำนวณพลังจักรวาลจากคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณที่ผมศึกษามาใช้องค์ความรู้ในนั้นเข้ามาปรับพลังงานเครื่องรางนี้มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับนะท่านที่บูชาไปผมจะเอาให้ดูก่อนนะมีคนไลน์มาบอกเนี่ยเขาบอกว่าสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเขาส่งบัญชีเจ็ดแสนมาให้ดูเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะอันนี้บูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมากคนนี้บอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาแล้วดีมากค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆขอรบกวนขอคาถาของราศีมีนหน่อยอะไรเงี้ยก็ ก็เอาง่ายๆก็บางท่านเนี่ยเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่เขาก็ถูกหวยเขาได้เลขท้ายนะเขาเอาไปเลี่ยมเนี่ยเขาได้ค่าเลี่ยมคืนเลยเขาส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ราศีพฤษภนะฮะก็ลองใช้ไปเป็นไกด์ไลน์นะฮะเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็น ลักษณะที่ผมบูรณาการนะฮะเข้ามาให้ ว่าควรทำอะไรนะฮะให้อันนี้อิงตามตำราโบราณเลยนะฮะก็ลองเอาไปทำดูนะฮะแล้วก็ คุณอาจจะใช้อย่างนี้ด้วยก็ได้อาจจะสวดบูชาพระศุกร์ในวัน ศุกร์ทุกๆวันศุกร์เป็นดาวประจำตัวคุณโอมสุกระนามะโอมสุกระนามะหนึ่งร้อยแปดจบนะฮะนี่เป็นคาถาโบราณในคัมภีร์โบราณนะเพื่อเชื่อมพลังงานกับดาวศุกร์แล้วพลังงานของดาวศุกร์คุณจะเด่นขึ้นเป็นพลังงานของชีวิตของคุณจะดีขึ้นฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็ ไปเสริมดวงแล้วก็ไปทำตามแนวทางปฏิบัตินะก็เครื่องรางพุทธสิกขีนะฮะถ้ายังไม่มีก็ลองเอาไปบูชาเอาไปเสริมกำลังใจนะพิธีกรรมดีมากนะฮะ พิธีกรรมของมหาฤาษีนะผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์เลยผมยึดจากพิธีกรรมของโบราณก็เป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ท่านไม่อยากเปิดตัวไปขอให้ท่านช่วยปลุกเสกให้ด้วยนะครับที่มีพลังสมาธิสูงใจเลิกลับพิธีกรรมลับอันศักดิ์สิทธิ์ท่านใดสนใจก็ข้อความห้องหน้าช่องนะครับ